สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mednun Channel นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คุณผู้ชมนะคะ จากที่ดู live stream นะคะ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ขอมาเหตุเกิดจากเพราะว่า ลงตัว mod แปลไทยตามคลิปที่นุ่นแนะนำแล้ว ปรากฏว่าตัว SMAPI ขึ้นแดงใช้งานไม่ได้ หรือใช้ได้แต่ก็ยังติดแดงอยู่นะ ก็เลยมีความสงสัยทดลองลบตัวโปรแกรม SMAPI ลบ mod ใหม่แล้วลงใหม่แล้วก็ยังไม่หายนะคะ ทีนี้นุ่นไม่ขอดูแบบว่าสาเหตุอื่นนะ เอาแค่โฟกัสที่ว่าลบยังไงให้แบบว่าลงใหม่แล้วไม่ติดแดงอีกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว mod แปลไทยต้องการใช้แค่ทั้งหมด 3 ไฟล์เท่านั้นนะคะ คือไฟล์แรกไฟล์โปรแกรม SMAPI หรือว่า SMAPI ไฟล์ที่ 2 ก็คือไฟล์ Content Patcher ไฟล์ที่ 3 ก็คือไฟล์ mod แปลไทย 3 ไฟล์เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นโอกาสที่จะติดแดงถ้าทำตามวิธีแล้วมันยังติดแดงอยู่นี่มันน่าจะทำผิดนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการทำให้ถูกต้อง เราต้องลบตัวที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้ออกให้สิ้นซากก่อนจะได้แบบไม่เกิดปัญหาที่แบบลงซ้ำใหม่ก็ยังติดแดงอยู่นะคะ โอเคค่ะ นี่คือคร่าวๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสัญญากับนุ่นนิดนึงนะ เพราะว่าคลิปนี้นุ่นตั้งใจทำตามคำขอให้ ถ้าดูแล้วชอบ ดูแล้วมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะ นุ่นจะได้มีกำลังใจมาทำคลิป ให้รับชมกันเรื่อยๆ หรือดูแล้วอยากคอมเมนต์ อยากขอคลิป แนะนำวิธีการลง mod อื่นๆ แก้ไขปัญหาอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ลง mod แปลไทยแล้วติดแดงอย่างที่บอกลงซ้ำหลาย ๆ ครั้งก็ยังไม่หายนะคะ แสดงว่าคุณต้องลงตัว SMAPI อยู่แล้ว ลง mod ไว้อยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ตัว SMAPI ตัวนี้ก่อน เพื่อที่จะทำการลบตัวโปรแกรมออกก่อนนะคะ แล้วเราจะทำการอัปเดตใหม่ หรือว่าลงใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อลง mod แปลไทย ใหม่อีกรอบ เพื่อจะได้ไม่ติดแดงอีกนะคะ ก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ตัว SMAPI เช็คดูนิดนึงว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันไหน เพราะว่าตอนนี้นะคะเวอร์ชันตัว SMAPI มันคือเวอร์ชันที่ 3.1.3.4 ถ้าใครเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะ จะได้ลบแล้วก็โหลดมาลงใหม่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเหมือนนุ่นเนี่ยค่ะ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะ 3.13.4 ตัวนี้นะคะ แต่ว่า ก็โหลดมาเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้ว แต่ยังติดแดงเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เข้าไปดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะสำหรับคนที่ใช้งาน PC Windows นะ ก็ให้คลิกดับเบิลคลิกตรงนี้ค่ะ Install on Windows ดับเบิลคลิกเข้าไป เราลงย้ำอีกครั้งว่านี่คือการลบโปรแกรม SMAPI นะคะ นี่คือหลักการแรก ๆ เลยในการที่จะลบเกมลง mod ลงโปรแกรม SMAPI ใหม่หรือว่า SMAPI ใหม่นะคะทำตามนุ่นเลยนะ ให้ทำตามเป๊ะๆเลยนะจับมือทำแบบนี้เลย อย่าข้ามขั้นนะคะ โอเคเข้ามาตรงนี้แล้ว เขาจะบอกเลยว่าคุณต้องการจะทำอะไร จะทำแบบเพิ่มหรือว่าลบตัวโปรแกรม SMAPI ย้ำอีกครั้งว่าเราลงแล้วเรามีแล้วแต่เราจะลบออก ทีนี้มันก็จะบอกว่าให้กด 1 เพื่อยืนยันว่าตัวเนี้ยเราจะทำกับตัว SMAPI ที่ฝังอยู่ในโฟลเดอร์เกมนะคะ ก็คือเนี่ยโฟลเดอร์เกมนุ่นติดตั้งไว้อยู่ที่ Steam Library Steam Apps แล้วก็ Common slash StardewValley นี่คือที่ติดตั้งเกมอยู่ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้อยู่ตรงนี้อาจจะลงไว้ที่ไดซีมันก็จะขึ้นอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่า เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนไม่เห็นเลยอะไม่ได้ลงไดซีไม่ได้ลงไดดีหรือว่าตรงนี้มันไม่ขึ้นที่ถูกต้อง ก็ให้กด 2 ได้นะคะ เพื่อให้เข้าไปค้นหาเกมตัวเกมนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนถ้าเราจำได้นะ แต่โดยปกติแล้วอะมันจะบอกอยู่แล้วแหละว่าเราติดตั้งตัวเกมไว้ที่ไหนให้เรากด 1 นะคะ แล้วก็ enter อย่างที่บอกตอนนี้เราลบนะคะ ไม่ใช่การติดตั้งนะ เราลบให้กด 2 ค่ะ เพราะว่าเมนู 1 คือ install SMAPI ก็คือการติดตั้ง เมนู 2 ก็คือ uninstall หรือว่าการลบ ทีนี้เราต้องการลบให้กด 2 กด enter เท่านี้ค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวSMAPI ได้ลบเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราจะเข้าไปดู ว่าลบเรียบร้อยหรือยัง นี่ค่ะ เข้ามาที่สำหรับคนที่ใช้ Steam นะคะ ก็เกมยังไม่ได้ลบนะ ลบแค่ตัว SMAPI ให้คลิกขวาค่ะ เลือก Manage ไปที่ Browse Local File นะคะ Browse Local File นะ ทีเนี้ยย่อลงมาบางคนมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย เด้งขึ้นมาหรือว่าบางคนอาจจะต้องมากดที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันจะเข้ามาแล้วตัว Launcher ที่ผ่านตัว SMAPI ไม่เห็นแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะ แต่ว่าที่ยังเหลืออยู่ให้เราแบบว่าค่ะก็คือตัวโฟลเดอร์ mod ทีนี้อันเนี้ยกรณีที่ลงแค่ mod แปลไทยเห็นไหมนุ่นลงแค่แปลไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครลง mod อื่นๆ หลาย ๆ ตัว นุ่นแนะนำให้สำรองตัวเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะ เห็นไหมตัวโฟลเดอร์ mod นะคะสำรอง Copy เอาไปใส่ไว้ในหน้าเดสก์ท็อปไว้ก่อนเผื่อแบบว่าไม่อยากโหลด mod ตัวอื่นใหม่ อย่างเช่นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มี mod อื่นนอกจาก mod แปลไทยก็ไม่ต้องสำรองก็ได้เพราะยังไงเราก็จะลงใหม่อยู่แล้ว นี่คือหน้าตาของโฟลเดอร์ที่เก็บตัวเกมนะคะอยู่ตรงนี้ ทีเนี้ยเราอย่างที่บอก ถ้าเราลบแค่ตัว SMAPI แล้วลงใหม่ แล้วปรากฏว่ามันยังขึ้นสีแดงอยู่ วิธีการที่นุ่นแนะนำไปในไลฟ์นะคะ ก็คือให้เราลบตัวโปรแกรม ลบตัวเกมค่ะ ให้ไปที่ Steam เหมือนเดิม แล้วก็ไปทำการลบหรือว่า uninstall ออกนะคะ uninstall ออกนะ นี่ค่ะ เลือก manage uninstall ลบเกมเลย ไม่ต้องกังวลว่าเซฟเกมจะหาย เซฟเกมไม่หาย เพราะว่ามันอยู่ในคลาวด์ของ Steam อยู่แล้วนะคะ กลับไปดูโฟลเดอร์เกมเมื่อกี้ นี่ค่ะ เห็นไหม มันจะเหลือแค่ตรงนี้ นี่ ตัวเกมหายหมดแล้วนะ ก็จะเหลือ2โฟลเดอร์นี้ ทีเนี้ยเราต้องการให้ลบมันสิ้นซากเพื่อโหลด เพื่อลงเกมใหม่ แล้วก็ลงโปรแกรม SMAPI ใหม่ แล้วก็ลง mod แปลไทยใหม่ ไปเข้าที่ Steam Library Steam App Common มันจะมีบอกว่าตอนนี้เราลงโปรแกรมอะไรของ Steam อยู่ไง อย่างนุ่นก็จะมี 3 โฟลเดอร์ก็คือ Action Recorder ตัวนี้ที่ใช้อัดคลิปอยู่ แล้วก็Movavi ตัวนี้นุ่นใช้ตัดคลิปอยู่ แล้วทีนี้ก็อีกโฟลเดอร์หนึ่งก็คือตัวเกมนะคะ Stardew Valley ทีเนี้ยอย่างที่บอกเราจะเคลียร์ให้สิ้นซากไม่ให้เหลือ ให้กดตัวนี้โฟลเดอร์กดคลิกขวาแล้วลบ หรือจะ delete ออกยังไงก็ได้ให้มันลบออกจากโฟลเดอร์ของตัว Steam Library เท่านี้ก็หมดแล้ว หายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ลงเกมใหม่ อันนี้ย่อไว้นะ ย่อลงมาใหม่ กด install ค่ะ ติดตั้งเกมอีกครั้ง รอสักนิดนึง ให้ทำตามที่นุ่นบอกเป๊ะๆเลยนะคะ อย่าข้ามขั้นนะ จะได้หมดปัญหาเรื่องขึ้นแดงลงแปลไทยแล้วลงแบบ10รอบแล้วก็ยังแบบว่าเป็นสีแดงอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือติดตั้งเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะลงตัว SMAPI หรือว่า SMAPI นะคะ คลิกเหมือนเดิมค่ะ ดับเบิลคลิก Install on Windows เห็นไหมมันจะขึ้นแล้วว่าตอนนี้ตัวเกมของคุณมันอยู่ไดดีนะในโฟลเดอร์ Steam Library Steam App Common Stardew Valley ตัวนี้นะ เราจะเข้าไปเพิ่มนะคะตัว SMAPI หรือว่าติดตั้งนะ ให้กด 1 แล้วก็ Enter นี่คือติดตั้งกด 1 Enter อีกครั้ง รอมันรัน เท่านี้คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วขึ้นสีเขียว อ่ะโอเค ทีนี้เราจะกลับไปดูที่โฟลเดอร์ของเกมอีกครั้งหนึ่งนะคะเราลงตัว SMAPI เรียบร้อยมันจะมีเพิ่มเข้ามาคือตัวโฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์ Mods โฟลเดอร์ SMAPI หรือว่า SMAPI ขีด internal เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเห็นตัว Launch เกมหรือว่าตัวที่เราจะทำการเล่นเกมผ่านตัวนี้ก็คือตัว Stardew Modding API ตัวนี้นะคะ แต่เรายังไม่รันเกมนะ เราจะเข้าไปดูโฟลเดอร์ mod มันจะมีอยู่ 3 อันด้วยกันก็คือ console command นะคะ error ตัวนี้ Handle แล้วก็ Save Backup 3 โฟลเดอร์นี้ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมัน ทีนี้เราจะลง mod แปลไทยตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ เลือก Manual Download คุณจะต้องมีไฟล์เหล่านี้ เพื่อที่จะได้ลงตัวโปรแกรมแปลไทยได้ถูกต้องและสำเร็จใช้งานได้ ตัวนี้เราลงไปแล้วตัว SMAPI ติดตั้งไปเรียบร้อย ทีนี้ตัว Generic Mod Config Menu นุ่นไม่สอน เพราะนุ่นสอนไว้แล้วในการติดตั้งดาวน์โหลดและติดตั้ง mod แปลไทยล่าสุดนะคะ อันนี้ข้ามไม่จำเป็นต้องติดตั้ง เพราะวันนี้เราจะเน้นที่การลง mod แปลไทยเท่านั้น เราต้องการแค่ Content Patcher กด Content Patcher เข้าไป แล้วก็คลิกเมนูไฟล์ Manual Download ดาวน์โหลดค่ะ จากนั้น Slow Download รอ 5 วินาทีนะคะ กดบันทึกไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ปิดออกได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดค่ะ Slow Download นี่คือตัว main นะคะ ก็คือ mod แปลไทยตัว main แล้วกดบันทึกไปที่เก็บโฟลเดอร์ ตัวนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะมีตัว mod แปลไทยตัวหลัก แล้วก็ Content Patcher ดับเบิลคลิกที่ Content Patcher ดึงออกมาค่ะ ดึงแล้วลบได้เลยตัวที่มันเป็นแบบว่าไฟล์ zip ดับเบิลคลิกที่ Stardew Valley แปลไทย mod แปลไทยดึงออกมาค่ะ ลบตัวที่เป็นไฟล์ zip ออก ก็จะเห็น 2 โฟลเดอร์นี้ที่จำเป็นเหมือนเดิมนะคะ คลิกที่ตัวโฟลเดอร์ Content Patcher คลิก Control เพื่อเลือก 2 ไฟล์นี้ คลิกขวาหรือจะเลือก Ctrl C ก็ได้ ก็เป็นการคัดลอกตัวนี้ แล้วก็กลับไปที่โฟลเดอร์เกมค่ะ ดับเบิลคลิกที่เมนู mod คลิกขวาแล้วกดวาง หรือจะลากมาก็ได้นะคะ เนี่ย หรือว่าเราเข้ามาหน้าดาวน์โหลด ทำอย่างนี้ไว้ก็ได้ ง่ายๆ โดยปกตินุ่นจะไม่ค่อยชอบคลิกอะไรเท่าไหร่นะ ชอบแนวลากๆเอา ง่ายดี อย่างนี้นะคะ ก็เปิดไว้เลย2โฟลเดอร์อย่างนี้ใช่ไหม 2 หน้าต่างอย่างนี้นะคะ ก็เราก็ลากมาอย่างนี้ ลากมาอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามีอยู่แล้วก็แทนที่แฟ้มไป เท่านี้คือการลง mod แปลไทย กลับไปที่หน้าตัว Stardew Valley นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่าง โฟลเดอร์นี้นะ ไม่ได้เข้าแบบโฟลเดอร์ mod นะ กลับมาที่ Stardew Valley เลื่อนลงมาข้างล่างเป็น Stardew Modding API นะคะ ดับเบิลคลิกเพื่อเข้าเกม เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ทำเป็น 2 หน้าต่างให้ดูเลยนะคะ ว่ามันจะขึ้นแดงไหม ตอนนี้ไม่มีแดงเลยนะ เลื่อนเลื่อนรอเข้าเกมนะคะ นี่คือเกมนะ ตัวเกม นี่คืออีกหน้าตรงนี้คือตัว SMAPI ยังไม่ขึ้นแดง เข้ามาปุ๊บ ถ้ายังไม่ขึ้นหน้าจอเนี่ยเป็นภาษาไทยให้คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อน เลือกเป็นไทยเท่านี้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราบางคนบอกว่าพี่หนูจะเริ่มใหม่ก็ได้ หรือพี่หนูกลัวอยากได้เซฟเดิม กดโหลดได้ค่ะ เห็นไหมเซฟเราไม่หาย ที่เราเล่นเล่นไว้คุณจะมีกี่สิบยี่สิบเซฟมันก็จะไม่หายนะ การที่แบบทำวิธีการแบบนุ่นคือ ลบตัวโฟลเดอร์เกมหลัก ลบตัวเกมออกแล้วลงใหม่ แล้วลงตัว SMAPI ใหม่ ตัวเกมไม่หายแต่ mod หายคุณต้องลง mod ใหม่ อย่างเช่น อันนี้เนาะ ตัวนี้แล้วกัน เข้ามานะคะ นี่ที่นุ่นเล่นไว้ เป็นแปลไทยหรือยังเดี๋ยวดูนะ นี่เห็นไหมพยากรณ์อากาศมาแล้ว มันเป็นแปลไทยหมดเลยค่ะ ไม่มีบั๊กไม่มีขึ้นสีแดงในส่วนของหน้าต่างของ SMAPI นะคะ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ดูหรือว่าดูแล้วมีข้อสงสัยรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่เคลียร์ก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ